ของศิลปินที่บอกว่าประมูลโหวันนี้นะคะเรา
อ่ะ ครับผม สรุปแล้วได้เท่าไหร่พี่แบมวันนี้
ยอดวันนี้นะคะสามแสนไม่ใช่
ครับผม
สามหมื่นห้าพันสองร้อยบาทนะคะตรงนี้ก็ยังไม่รวมเงินบริจาคจากทางบ้านนะคะ
อ๋ออันนี้คือยัง
อันนี้เฉพาะศิลปิน
ยังไม่ final นะฮะก็ยังไม่รวบรวมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวก็คิดว่ายอดคงจะได้เยอะมากกว่านี้นะฮะก็ขอบคุณน้องๆศิลปินด้วยนะครับที่มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลกับเราในวันนี้ด้วยนะฮะขอบคุณผู้สนับสนุนในเบรกนี้ด้วยนะครับกาวยาแนวแล้วก็ศูนย์การแพทย์นฤมิตด้วยเดี๋ยวเราจะเบรกกันสักครู่หนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ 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 ต้องขอบคุณจริงๆค่ะ ค่ะ
เข้าเพลงของต้อน เอ เอฟ เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
F M ninety point five.
Special guest.
เห็นฉันร้ายๆประจำทำตัวกันกวนเหมือนยอมไม่เป็น ที่แท้มันอ่อนไหว ฉันแค่ผู้ร้ายตัวปลอมตัวจริงคือยังไม่พร้อมยอมให้ใคร ที่แท้คนอย่างฉันก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุม ที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจเธอ พรุ่งนี้ไม่รู้เป็นไงไม่ดีมีเลวร้ายมา ทดสอบตอบไว้ว่าไม่สน ถึงโลกที่เห็นวกวนมีเธอจับมือฉันเท่านี้พอ ฉันขอแค่เท่านั้นก็เคยล้มก็เคยแพ้ก็เคยเหงาที่ใจก็หนาวข้างในก็ร้าวทุกที แต่ตอนนี้เวลานี้เธอคนนี้เธอทำให้ฉันได้มองอีกมุมที่รู้สึกดี ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มบางสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มเป็นสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวจะไม่เลี้ยวมองใครตาสุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ สุดท้าย ผู้ร้ายก็แพ้ใจ เธอ
Special guest. Special guest.
เข้าสู่เบรกที่สองนะครับ ตอนนี้อย่างที่บอกไปนะเราได้ยินแต่เสียงเสียงจากดนตรี
ค่ะ ก็จะว่าจะบอกว่าแบบว่าสร้างบรรยากาศให้เราตลอดไงเล่นแบบว่าตลอดเลยเกากีตาร์ไปเรื่อย
อ่า ฮะ ครับผมกีตาร์คันป่ะนี่ <laughs> ว่าต้องเล่นมุกนี้เนี่ยเราอยู่ด้วยกันกับต้นครับสวัสดีครับ
ๆค่ะ ค่ะ
สวัสดีครับ
ต้น
สวัสดีครับผม
น้องต้นทำไมต้องใส่แว่นตาด้วยวันนี้
อ่าส สวัสดีทางนู้นด้วยดิ
สวัสดีฮะ สวัสดีฮะ
ไม่ใช่ฮะนครหลวงเวียงจันทร์ของเราครับ
ไม่ใช่ครับ
สบายดีด้วยน้องต้น
สบายดี
อ๋อ สบายดีครับ
อ่าสบายดีแฟนๆทางนครหลวงเวียงจันทร์ของต้นด้วยนะครับ
ครับผม
อือฮึ
ก็ฝั่งนู้นฟังต้นเยอะนะ
ไม่
นะ
เออ
น้องต้นก็ถามหาอยู่เมื่อสักครู่นี้บอกว่าพี่แวมแฟนคลับทางฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ครับผม อ่า
อืม
นะฮะ
อ๋อครับสวัสดีแฟนๆนครหลวงเวียงจันทน์ด้วยละกันนะครับ
นะคะ
จริงๆ
ค่ะ
ครับผม
ก็จะมี
อืม
มาส่งข้อความมาทาง Facebook ก็จะมีอยู่บาง
อ่
อือฮึ
คนอะไรเงี้ยบอกว่า
าครับผม
ค่ะ
ผมผมผมดู เอ็ม วี พี่อยู่นะอะไรเงี้ยเมื่อไหร่พี่จะมาเล่นคอนเสิร์ตที่บ้างบ้างอะไรเงี้ย
อืมฮึอืมฮึ
อือฮึ
ครับผม
ก็เลยบอกโอ้โหน้อง
เดี๋ยวชาวเวียงจันทร์รอชาวเวียงจันทร์รอสักนิดนึงนะคะ
ที่นี่ยังแย่เลย
ไม่เป็นไร
อ่า
อืม
Happy Time เราสามารถจัดได้นะฮะเราสามารถ
อ่าได้เลย
ค่ะ
จัดคอนเสิร์ตที่ฝั่งนู้นได้เดี๋ยวเราเชิญต้นเลย
เดี๋ยว Happy Time จัดให้อ่
อือฮึ
ใช่นะฮะ
า
เดี๋ยวน้องต้นไปนะคะ
นะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะได้ดูตัวอย่างเล็กน้อยของการเล่นดนตรีให้ฟังแล้วก็
ครับ
ไหนๆเขาก็หอบกีตาร์มาแล้วไง
ร้องกันสดๆนะฮะก็
ผมเอามาเอามาเป็นเอฟเฟกต์เฉยๆ
อ้าวเหรอ
อ๋ออ๋อมันเล่นไม่ได้เหรอหรือว่ายังไง
มาเล่นหมอลำเมื่อกี้นะ
อะไรอะไรอะไร
อ่า
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแฟนๆทางนครหลวงเวียงจันทร์ถ้าไม่ได้มาร่วมงานกับเราในวันนี้เนี่ย
ค่ะ
ครับ
นะฮะเดี๋ยวให้ฟังสดๆที่นี่เลยจากสตูของเรานะครับ
ได้ครับผม
ค่ะ
อ่านะฮะ
วันนี้วันนี้ผมมีมือมือไมค์มาด้วยนะฮะ
มืออะไรฮะอ๋อมีคนถือไมค์ให้ด้วยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อยังยังยังไม่เล่นเดี๋ยวเราคุยกันก่อนเนาะ
ให้
ขอคุยกันก่อนคุยถึงงานน้องก่อนตอนนี้กำลังฮอตสุดๆเลยนะคะ
นะฮะ เดี๋ยวคุยกันก่อน ครับผม อ่าผู้ร้ายตัวปลอมอะไรยังไงอะไรยังไง
ใช่
ผู้ร้ายตัวปลอมนี่ก็
ดังจริงๆตอนนี้
ครับ
เป็นอ่าซิงเกิลที่สองแล้วที่ที่ปล่อยออกมาซิงเกิล
ฮะ ครับผม
ค่ะ
แรกชื่อว่าเพลงรสชาติความรักครับไม่รู้ว่าพี่ๆเคยฟังกันหรือเปล่า
อือฮึ
อ๋อเปิดอยู่ค่ะ
เคยฟังครับเคยฟังฮะ
อ๋อครับผมก็จะเป็นเพลงเร็วเป็นเพลงที่แบบเราแต่งขึ้นมาเพื่อแบบ
ค่ะ อือฮึ
ครับ
อยากให้มันอัลบั้มนี้มันสนุกสนุกก็
อืม
ค่ะ
เลยแบบโอ๊ยที่ผ่านมาก็มีแต่เพลงช้าๆ
ครับผม
อือฮึ
เราก็เลยโอเคอยากจะเปิดตัวด้วยอะไรสนุกสนุกบ้าง
อ่า
ค่ะ
แล้วก็พอมาซิงเกิลสองก็ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับทาง
ฮะอ่าฮะ
Believe Record
ครับ
ค่ะ
ก็เลยได้เป็นเพลงนี้ออกมา
อืม
อือฮึ
ครับผม
ผู้ร้ายตัวปลอมทำไมต้องเป็นผู้ร้ายตัวปลอมฮะ
คือจริงๆมันมาจากโจทย์เพลงเพราะว่าอ่า
ค่ะ
ทางพี่เขาพี่ฟั่นเป็นโปรดิวเซอร์นะครับเขาก็บอกว่าเฮ้ยตอนนี้มัน
อืม ครับ
character มันดูกวนๆดีอ่ะ
อ่าฮะอ่า
อืม
น่าจะเอาเพลงเนี้ย
ฮะเหมือนเหมือนดูร้ายๆอย่างเงี้ยอ่า
เออมันดูร้ายๆดูแบบเอ้ยกวนๆดีน่าจะเอาเอา character เราเนี่ยมาแต่งเป็นเพลงดีกว่าไหม
อือฮึ ค่ะ
ครับผม
จะได้มันมันตรงตัวเราเราก็เลย
อือฮึ
อ่า
ค่ะ
คิดโอเคกลับบ้านไปคิดมาเออน่าจะเป็นผู้ร้ายตัวปลอมนะแล้วก็
อืมอืม
อ๋อชื่อเพลงนี่คือต้นคิดเองอยู่แล้ว
อ่าเป็นเป็นพี่เขาคิดมาดูเป็นผู้ร้ายแต่ว่าผู้ร้าย
อ๋อ ไม่จริงหรอกอะไรประมาณนี้
เออก็เป็นผู้ร้ายตัว
อ่า
อืม
ปลอมแล้วกันแล้วก็เลยมันโอเคนะถ้าเรามีความรักเนี่ยเราก็เฮ้ยมันก็สามารถเปลี่ยนเพื่อคนคนหนึ่งได้เราสามารถทำ
ค่ะ
ครับ
ทุ่มเทให้เขาได้อะไรเงี้ย
อืม
อ่าฮะ
สำหรับถ้าคนที่เขาคิดเอ้ยเราคิดว่าเขาใช่จริงๆอะไรเงี้ยอืม
ค่ะ
อืมอืม
อือฮึ
ก็เหมือนได้เจอเธอแล้วก็เลยไป
อ่า
อือฮึ
ก็เลยไปแต่งๆกันมาอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอเคได้เป็นเพลง
ค่ะ
อ่าก็เหมือน
นี้มา
character จริงๆก็
ครับผม
อือฮึ
ดูเหมือนตัวร้ายอะไรเงี้ยนะฮะแต่แต่ตัวจริงเนี่ยน่ารักนะนะ
อือฮึ ก็ไม่เหมือนนะตัวจริง
หลายๆคนหลายๆคน
<laughs> หลายๆคน confirm ว่าร้ายเหรอร้ายป่ะ
ไม่รู้จักจริงไง
ไม่แล้วต้นจะ
อ่า
นะ
ใส่แว่นทำไมเนี่ยพี่ไม่เข้าใจ
เอามาซ่อนสายตาไง
อ๋ออยาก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 มองตาต้อนอย่างเงี้ยเหรอพี่แบม
ฮะ
ไม่ใช่ก็คือแบบว่า
อยากจะรู้ว่าต้นฮะ
นะ
แอบหลงรักพี่อยู่หรือเปล่า
ให้น้อง
อี
เอ๊ะ
ไม่ต้องไม่ต้องเลยไม่ต้องมายาหอมเลย
อย่านะสามชั่วโมงสามชั่วโมงกลางคืนเปิดเพลงต้อนทั้งวัน
อะไร
ฉันเป็นดีเจที่เปิดเพลงต้นเยอะที่สุดแล้ว
อะไรอะไร
เอ
พอดูโอ้ยข้
จริง
ย
อบคุณมากครับ
นี่เกทับกันเลยเหรอ
เออ ไม่มีการยอมกันเนี่ยคนนี้
เออ
ไม่จริงจริง
นะ ไม่ยอมกันเลยนะ
พูดถึงมิวสิกวิดีโอของต้นอ่า
ใช่ตอนพูดถึงดีกว่า
ได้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 สองสองคนที่เป็น character เหมือนเหมือนต้นเลยใช่ไหม
นี่ได้ดูแล้วใช่ก็
อือฮึ
ได้ดูสิ
จะเป็นก็เอาตัวร้ายเลยใน
อ่า
ค่ะ
ละครในทีวีหลายๆคนคือติดภาพตัวร้ายเข้ามาเลยอย่างพี่พี่เอ
อืม ครับผม
อือฮึ
เอ
อ่าอันนี้
ค่ะ
ก็จะเล่นเป็นตัวร้ายมีหนวดแต่จริงๆเสียงพี่เขาเล็กๆสวัสดีครับต้านสวัสดี
มีหนวดร้ายมากอืม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
สบายดีไหมอะไรเงี้ยแล้วก็เขาจะนิสัยดีมาก
ครับผม
friendly มาก
ฮะ
ค่ะ
กับพี่โจ๊กอีกคนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
อือฮึ
เล่นเป็นแบบโอ้โหนี่ก็จะเป็นแนวแบบเซอร์หน่อยเป็นตัว
ครับ
อือฮึ
ร้ายแบบเซอร์อันนี้ก็เห็นเรื่องล่าสุดก็เล่นหนังด้วย
ฮะ ฮะ
อือฮึ
ไม่แน่ใจว่าเรื่องอะไรแต่ก็ก็คือหลายๆคนก็จะเห็น
ครับ
ค่ะ
ภาพเขาเนี่ยเป็นตัวร้ายเลยดูแล้ว
อืม
คือเห็นปุ๊บคือไม่ต้องคุยเลยรู้เลยคนนี้ต้อง
ตัวร้าย
อ่าหน้าร้ายๆ
แบบออกแนวร้าย
แต่เวลา
อ่า
อืม
เราได้สัมผัสจริงๆเฮ้ยมันใช่เลยอ่ะ
ค่ะ
อืม
มันใช่มันใช่เป็นคนในในเพลงของเราเลยคือ
อืมมันคือผู้ร้ายตัวปลอม
อือฮึ
คนแบบนี้แหละแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรนะ
ปลูกผักถักไหมพรมอะไรอย่างนี้
ถ้าโคเชเล่น
โอ้ยนี่มันดูแบบขัดขัดแย้งกันไปนะ แต่มันก็เป็นไปได้นะปลูกผักถักไหมพรมเออปลูกผักก็ไม่ได้ดูร้ายนะอืม
ใช่ไหม อืมอะไรอย่างนั้น ใช่
เออก็
อ่าครับผม
ก็เรียกว่าเป็นมิวสิกวิดีโอที่ได้ดังใจเลยนะฮะ
ค่ะ
ครับแล้วก็อีก
อือฮึ
อืม
อย่างหนึ่งเราไม่ต้องเหนื่อยมาก
ครับ
ค่ะ
เราก็ไม่ต้องเล่นเองหมดทุกอย่างไงก็
ทำไมฮะทำไม อ่าอ่า
อือฮึ
มีพี่ๆเขามาช่วยแบ่งเบาแต่เราก็เหมือนไปเป็นอ่าซีนหนึ่งไปเป็น
ค่ะ
ครับผม
นักดนตรีในเรื่องใน part ใคร
อืม
ฮะ
ที่ได้ดูก็จะเห็นแบ่งเป็นช่วงๆแล้วก็ติด
ค่ะ
ครับ
หนงติดหนวดกับเขาด้วยเหมือนกัน
อ่านะ
อื
อ่า
ฮะสามารถติดตามได้ที่ไหนบ้าง
มนะคะ
ก็ true music dot com เลย
ครับผม
ค่ะ
เข้าไปดู เอ็ม วี แล้วก็โหลดเพลงแบบถูกลิขสิทธิ์ด้วย
อ่า
อือฮึ
ฮะก็บอกบอกรหัสโหลดดีไหม อะไรจำได้ไหม
รหัสโหลดเหรอ
จำได้ไหม
สอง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 อ่
อือ
เออ
า
ฮึ
แล้วก็โทรออกแต่ต้องต้องเป็น True เท่านั้นนะครับ
อ่าสองสองสองแล้วกดโทรออกมีทุกเพลงของ
อือฮึ
True
อ่ามีมีมี
นะฮะแล้วก็ถ้าเพลงต้นก็ฟังเอา
ค่ะ
ฟังเอาโหลดได้
อืม
เพราะเพราะว่าต้นก็จำไม่ได้ไง
แบบถูกลิขสิทธิ์ จริงๆแล้วผมไม่คืออยากให้เข้าไปฟังกันก่อนดีกว่า
อ่าอ่า
ค่ะ
อ่าอาจจะฟังตามวิทยุหรือว่าอะไร
อ่าอ่า
อืม
ก็ตามขอกันเข้ามาก็ได้ Happy Time นี่แหละ
อ่าฟังที่ Happy Time นี่ก็ได้ขอมา เปิด
ค่ะ
อ่า
ตลอดตลอดตลอด
นครหลวงเวียงจันทร์เนี่ยขอเข้ามาเยอะๆ
ขอปุ๊บเปิดปั๊บ
อ่า
อ่ะ
เปิดปั๊บเลยเหรอ
บอกน้องหรือยังบอกน้องหรือยัง
เปิดปั๊บไม่ได้เปิดต้นนะเปิดปั๊บ
เปิดปั๊บ
เพลง
บอกน้องหรือยังเพลงเข้าชาร์ต
เออเพลงอยู่ในชาร์ตนี่เออผู้ใดตัวปลอมนะฮะ
ครับที่เท่าไหร่เอ่ย
อืม
เอ่อที่ไหน
เนียนทรี
ชาร์จไฟที่บ้านเลย
ไม่ใช่
ฮะ
ที่สี่ที่สี่
เป็นเนียนทรีน่ะพี่
อันดับที่
โอ้
สี่
สี่นะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากจริงๆขอบคุณ
อ่ะขอบคุณแฟนๆ
เพราะ
พี่ๆ
หน่อยแล้วกัน
จริงๆว่าต้องถือว่ากระแทกชาร์ตเข้ามาแรงมาก
กับแพทย์เลยเหรอครับผม
ครับผมกระแทกเลย
ปกติชาร์ตเนี่ย New Entry
ดีเจปากบานเลยกระแทกเข้ามา
New Entry ก็จะเป็นอัน
ถึงเป็นร้อนในเลยทีเดียวนะฮะ
อ่าฮะ
ใช่ปกติมันจะเป็นอันดับที่
ร้อนร้อนใน เพราะเพลงกระแทกใช่ไหม
ยังไม่จบใช่ไหม ปกติเขาจะเป็นอันดับที่ห้าที่หกแต่นี่แบบเข้ามาสี่
เออ เออ กระกระแทก้เลย
โอ
แรงนะ
กระแทกเลยนะฮะเป็นหนึ่ง
เรายังเห็น
ผมก็
ที่
ชาร์ตว่าแรง
ก็หมดไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ส่ง เอส เอ็ม เอส ใช่ไหม ก็เรียกว่าแฟนๆหนาแน่นเหมือนกันสำหรับต้น
ต่อดึงตัวเอง ขอบคุณแฟนๆทุกคนขอบคุณทุกคนที่ขอมาด้วยเพราะว่าเพลงนี้คือ
เยอะมากเยอะมาก อืม ค่ะ
ครับ
เราตั้งใจจริงๆมันไม่เหมือนกับ
อ่า
ค่ะ
เพลงก่อนๆที่ผ่านมาคือเราอาจจะ
ค่ะ
ครับ
มีแค่หน้าที่ร้องแต่ว่าครั้งเนี้ยเราเหมือนเราได้ลงลงมาเป็นเบื้องหลังด้วยแล้วก็
อืม
อืมอืม
ค่ะ
แบบได้ได้กลั่นกรองออกมาจากความรู้สึกเรา
อืม
อืม
คือเราดีใจทุกครั้งที่เราได้ยินเพลงของเราเปิดในในทุกๆที่แล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็ดีใจทุกครั้งที่คนชอบอะไรเงี้ยครับผม
ค่ะ
เรียกว่าก็
อ่า
อืม
ลงมือกันเองทุกขั้นตอนเลยที
มัน
ครับผม
เดียวนะฮะ
มีเขาน้องเขามีส่วนร่วมในขั้นตอนการผลิตเยอะจริงๆนะคะ
ครับ
อ่านะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าเป็นการขอบคุณแฟนๆก่อนส่งท้ายในเบรกนี้นะ
ก็ถือว่าภูมิใจ ค่ะ
ครับผม
ฮะเดี๋ยวให้ต้นเล่นเพลงเป็นแทนคำขอบคุณแล้วกันนะ
อะครูสติกจาก
ได้เลยก็เป็น
ส่งท้ายกันนะฮะ
น้องต้น
กีตาร์อะคูสติกแล้วกันนะฮะ
ครับผม
ค่ะ
อ่าไมค์ไมค์ผมผมมีไมค์ส่วนตัวมา
อ่า
อ๋อจะมี
ได้ครับ
ครับผม ขอบคุณพี่พี่พี่ต้อนะฮะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
ได้เจอเธอแล้วคนที่หัวใจเฝ้าตามหา คนที่เข้ามาเติมเต็มมึงสิ่งที่มันหายไป ได้เจอเธอแล้วฉันจะไม่ยอมให้ไปไหน จะหยุดใจไว้ให้เธอคนเดียวไม่เลี้ยวมองใครแต่สุดท้าย ตัวร้ายก็แพ้ใจ เธอ
ขอบคุณต้นมากนะฮะถ้ามีเวลาเดี๋ยวให้ต้นเล่นทั้งชั่วโมงเลยนะฮะ
ครับผม โอ้ยสบายผมเล่นได้อยู่แล้ว
อ่าใช่ไหมเดี๋ยวไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะนะฮะก็
นะฮะ โอเค
ค่ะ
เรายังมีอีกวงหนึ่งก็คือ
จริงๆมีอีกวงหนึ่งนะ
อือฮึ
อ่า
ฮะวงเวียนใหญ่นะครับผม
เอาวงการบันเทิงปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ค่ะเดี๋ยวช่วงนี้ให้น้องต้นนะคะฝาก
วงการบันเทิงมากันสามคนเลยวันนี้
ค่ะ
ครับผม
อือฮึ
นะฮะ
นะฮะ
จริงๆเขามีสี่คนเนาะ
เขามีสี่พี่อิดอีกคนหนึ่งแต่เขาไป
อ่า
ค่ะ
เรียนเขาไปเรียนถอแล้วเรียนถอเมืองนอกแล้ว
ครับผม อ่าเรียนถอเมืองนอกใช่ไหมต้องต้องพูด
อือฮึ
ครับผม
ไทยมาช้าเท่าไหร่
ใช่แล้วนะฮะ
นะฮะก็วันนี้ขอบคุณต้นมากนะฮะ
ขอบคุณน้องต้นมาก
ขอบคุณครับ
ครับมีโอกาสเดี๋ยวคงได้เจอกันใหม่ที่นี่เนาะ
ค่ะค่ะสวัสดีคร
ขอบคุณ
นะฮะ
ับ
มากครับ
เดี๋ยวจะให้ไปเล่นอะคูสติกทั้งชั่วโมงเลย
สวัสดีครับ
ยินดีมาก
อ่าขอบคุณ
อือฮึ
จะรอฟังจะรอฟังชาร์ตอยู่ว่าว่าจะกระแทกชาร์ตอีกหรือเปล่านะครับผม
ครับ อ่าได้ได้ได้ อ่าทุกวันศุกร์ติดตามได้นะฮะที่
ค่ะ
Happy Time เช้าของเรานะครับนะ
ได้เลยครับ
แล้วก็รายงานตลอดนะคะ
เดี๋ยวกระแทกกันนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณต้นครับ
ครับผมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้ฟังเพลงของวงการบันเทิงก่อนนะครับ
ค่ะ